เครื่องตัวนี้นะคะมีหลายคนมากที่ถามมิ้มมาว่าเครื่องตัวนี้ที่เขาให้สายมามันใช้ได้จริงหรือเปล่ามันเสียบได้จริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้คือตัว power นะคะที่พอตอนที่เราซื้อเครื่องสักปกติเนี่ยเราก็จะต้องเสียบกับตัว power เพราะว่าตัวนี้มันคือตัวที่เราเอาแบบเอาไปเสียบปลั๊กไฟอันนี้มันคือตัวที่เราต่อไฟนะอันนี้คือตัว power ทีนี้เครื่องตัวนี้นะคะในกล่องเขาก็จะให้เป็นสายแบบนี้มาทีนี้ไอสายตัวนี้แหละมันคือตัวที่เราเอาไว้เสียบกับ power เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าพอตอนที่มันเสียบแล้วเนี่ยสายมันใช้ได้จริงไหมตัวเครื่องเนี่ยพอตอนที่มันไม่มีแบตมันใช้ได้จริงไหมอ่ะอันนี้คือตัว power นะ power ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะใครใช้รุ่นไหนก็ใช้รุ่นนั้นได้เลยนะพอตอนที่เราเปิดอ่ะเราก็กดเปิด power ก่อนทีนี้ก็ให้เราเสียบสายอันเนี้ยไปในช่องที่เราเสียบปกติเลย และเราก็เอาสายอันเนี้ยที่เขาแถมมากับตัวเครื่องเนี่ย ดึงอันนี้ออกก่อนนะคะดึงตัวแบตออกก่อนแล้วก็ ใช้สายเนี่ยเสียบไปกระตูดอย่างนี้เลยมันก็จะใช้งานได้นะคะเห็นไหมว่ามันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้เลยใช้งานได้เพราะตอนที่เราจะใช้เนี่ยเราก็กดปกติเห็นไหมมันก็จะเป็นไฟเข้าแล้วเดี๋ยวมิมให้ฟัง คือเครื่องตัวนี้เสียงมันเบามากมันเบามากจริงๆแทบจะฟังไม่ได้ยินเสียงเลยอะถ้าใครสั่งไปนะจะรู้เลยว่าเครื่องอะเสียงมันเบามากนะคะเนี่ยอันนี้คือติดแล้วนะเสียงมันจะแบบไม่ค่อยได้ยินหรอกทีนี้พอตอนที่เราใช้เราก็สามารถใช้ได้เลยนะสายแบบนี้หรือว่าใครจะใช้สายแบบนี้หรือจะใช้สายอีกแบบหนึ่งก็ได้เพราะว่าปกติแล้วอะพอตอนที่เราซื้อมาใช่ไหมคะซื้อตัว power เนี่ยเขาก็จะมีสายแบบนี้มาให้ก็ให้เราใช้ตัวสายแบบนี้ก็ได้นะเดี๋ยวมิมจะลองเสียบให้ดูว่าใช้ตัวสายแบบนี้ใช้ได้หรือเปล่าก็ใช้ได้นะคะซึ่งมันดีไหมมันก็ดีแหละสายแต่สายอันเนี้ยมันก็จะหนาหน่อยใช่ไหมมันก็จะมีความแบบลุงลังนิดนึงอ่ะแต่มันก็จะเสียบแล้วแบบว่ามันแน่นกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูว่าพอตอนที่เราจะใช้มันติดไหมนี่นะคะมันก็ติดแล้วมันก็จะเสียงเป็นประมาณนี้ก็คือเสียงเหมือนกันเลยอ่ะแต่ว่าตัวสายอันใหญ่เนี่ยมันจะทำให้แบบว่ามันไม่หลวมมากกว่าสายอันเล็กมันจะหลวมนิดนึงนะคะสายอันใหญ่มันก็โอเคแหละแต่สำหรับมิมรู้สึกว่ามันเกะกะ มันมีสายเอาไว้เนี่ยมันดีตรงที่แบบบางทีอ่ะพอตอนที่เราใช้ตัวไร้สายใช่ไหมแล้วแบตมันหมดอะไรอย่างเงี้ยพอตอนที่แบตมันหมดอ่ะก็ให้เราใช้แบบมีสายนะคะบางทีอ่ะคือใครอาจจะซื้อไปแค่เซตเดียวโดยการที่ไม่ได้ซื้อแบตสำรองอย่างนี้ใช่ไหมถ้าไม่ได้มีแบตสำรองอ่ะบางทีแบบแบตหมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องแบบมานั่งรอชาร์จเสียเวลาลูกค้าหนีอีกอะไรอย่างนี้นะคะตัวนี้มันก็ดีตรงที่ว่ามันสามารถใช้แบบ power ได้เลยคือปกติแล้วใครที่ใช้แบบ power อยู่แล้วมี power อยู่แล้วแนะนำตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะสามารถเสียบได้แบบนี้ แล้วก็เสียบสายได้ด้วยนะคะมันก็ใช้ได้เหมือนกันทั้งสีแดงแล้วก็สีดำเลยนะคะขนาดเท่ากันใช้ได้เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันมันแค่ต่างกันตรงสีเองนี่นะคะก็ติดแล้วมันก็จะใช้ได้แบบนี้มันไม่ได้ว่ามันใช้แบบมันใช้ไม่ได้มันก้องแก๊งมันอะไรนะคือเขย่าแบบเนี้ยก็ไม่หลุดนะก็ยังแบบ สักได้อะก็คือเหมือนเครื่องสักทั่วไปปกติเลยพอตอนที่เราปรับเข็มเราก็หมุนตรงนี้ปรับเข็มปกติเลยนะคะไม่ได้มีอะไรที่มันต่างจากเครื่องเพนปกตินะคือเหมือนกันทุกอย่างนะคะอันนี้ก็คือมาทดสอบสายให้ดูนะว่ามันเสียบสายได้จริงไหมนะคะ2ตัว2สีนี้นะคือมีคนหลายคนกังวลว่ามันเสียบได้จริงไหมมันใช้แบบสายได้จริงไหมจะต้องไปซื้อสายเพิ่มไหมหรืออะไรนะคะคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้คำตอบแล้วนะถ้าใครสนใจนะคะเครื่องรุ่นนี้2ตัวนี้นะ1เซตนะคะราคา 2,990 บาทแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้แบตสำรองเพิ่มก็คือตัวนี้ของมันอีกตัวหนึ่งเพิ่มนะอันนี้คือแบตของมันนะถ้าใครอยากจะได้เพิ่มอีก1ตัวนะคะราคา 1,500 บาทก็จะได้มี1เซตแล้วก็บวกแบตอีก1ตัวนะคะในราคา 4,500 บาทนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้1เซตแล้วก็แบต1ตัวเป็นแบตสำรองเพิ่มนะจัดโปรตอนนี้นะคะ 4,200 บาทเอาไปเลยทั้งตัว1เซตแล้วก็1แบตสำรองนะคะส่วนที่ใครมี power อยู่แล้วก็เอาไปใช้แบบ power ได้แล้วก็สายไม่ต้องกลัวนะคะมีแถมสายไปด้วยนะคะก็ประมาณนี้นะอ่ะลองไปดูกัน2ตัวนี้สีสวยมากทำงานดีมากและจะบอกว่าตัวนี้นะทำเงานุ่มมากเพราะว่าเครื่องมันนุ่มมากเครื่องมันนุ่มมากคือทำเงาออกมาได้ดีมากอะเดี๋ยวว่างๆจะเอารีวิวมาให้ดูนะเครื่อง2ตัวนี้นะคะรีวิวเยอะมากแต่ว่าแทบจะไม่มีเวลาลงนะคะทุกวันนี้นักเรียนเยอะมากโอเคก็ประมาณนี้นะคะ